ชอบบรรยากาศในการได้ลำเมลัย ร่วมวงกับเพื่อนที่รู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน เลินรสบรั่นดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์กัน พอเปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบัน แห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆ เจอ อย่าเกรงใจโทรอายเกลอ น้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันหุ่มฝันพรห้อมร้อมชมดาว ลมเด็ดบางดวงรวงเผามาเล้ามาโลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรสของแอลกอฮอล์ โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณา พอเราหยิบยื่น ท่านสุนทรภู่ชิดบูรพัฒน์ หยัดยืนยาขอบและคนอื่นๆ ล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง ไม่มีบรั่นดีสีทอง ก็มีบรั่นดอง ชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไป สุขาวดีลำไล เลี้ยงหลวงฤทัย สหายสุรา อารมณ์ในรสของแอลกอฮอล์ โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณา พอเราหยิบยื่น ท่านสุนทรภู่ชิดบูรพัฒน์ หยัดยืนยาขอบและคนอื่นๆ ล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมลัย แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง ไม่มีบรั่นดีสีทอง ก็มีบรั่นดอง ชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไป สุขาวดีลำไล เลี้ยงหลวงฤทัย สหายสุรา จำใจมาหาเงินทอง เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องในบ้านนา มุ่งสู่เมืองกรุงหลั่งไหลกันมา ลำบากกายาหวังมาหางานทำ ขายกำลังกายอยู่ในโรงงาน ขายบริการอยู่ในปั๊มน้ำมัน บางขับแท็กซี่ขี่ขับรับกัน รับส่งผู้โดยสาร ถึงจุดหมายปลายทาง ศิลปิน ก็ออกเต้นกินลำกิน ตระเวนทั่วถิ่นทั่วแคว้นแดนกันดาร บางออกลานหลวงริมสองข้างทาง ขายลาบก้อยอีสาน ขายข้าวเหนียวส้มตำ อาโอ อาโอ ทำไปเพราะความจำเป็น ลมร้อนโรยลา ฝนฟ้ามาเยือน ดังสัญญาณเตือนคืนถิ่นอีสานบ้านนา ผู้หนุ่มผู้สาวเขากล่าวคำอำลา เข้าฤดูทำนา ขอคืนถิ่นดินเดิม ถึงฤดูกาลหว่านไถปักดำ อีสานชุ่มฉ่ำมีน้ำท่าเจิ่งนอง มีข้าวเต็มนา หมูปลาเต็มหนอง หนุ่มๆ ก็คึกคะนอ ผู้สาวก็ออกไล่ลำ ยามฝนเหือดฟ้า สวรรค์หน้าเหือดหาย วันคืนผ่านไปไม่มีสิทธิ์ทำนา ขึ้นสู่เมืองกรุงไปรับจ้างกันดีกว่า ทิ้งสวรรค์บ้านนา ให้ผู้เฒ่าเฝ้าคอย ฮาโอ ฮาโอ นี่แหละสวรรค์บ้านนา ลมร้อนโรยลา ฝนฟ้ามาเยือน ดังสัญญาณเตือนคืนถิ่นอีสานบ้านนา ผู้หนุ่มผู้สาวเขากล่าวคำอำลา เข้าฤดูทำนาขอคืนถิ่นดินเดิม ถึงฤดูกาลหว่านไถปักดำ อีสานชุ่มฉ่ำมีน้ำท่าเจิ่งนอง มีข้าวเต็มนา หมูปลาเต็มหนอง หนุ่มๆ ก็คึกคะนอง ผู้สาวก็ออกไล่ลำ ยามฝนเหือดฟ้า สวรรค์หน้าเหือดหาย วันคืนผ่านไปไม่มีสิทธิ์ทำนา ขึ้นสู่เมืองกรุงไปรับจ้างกันดีกว่า ทิ้งสวรรค์บ้านนา ให้ผู้เฒ่าเฝ้าคอย ฮาโอ ฮาโอ นี่แหละสวรรค์บ้านนา สวรรค์บ้านนานะครับ คืนสู่เมืองกรุงไปรับจ้างกันดีกว่า ทิ้งสวรรค์บ้านนาให้คนแก่คนเฒ่าเฝ้ารอคอยนะครับ ก็น่าจะเป็นวิถีชีวิตของคนหนุ่มสาวชาวอีสานนะครับ ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้ง สีแดงแต้มแต่งพื้นดินอีสาน ลมร้อนโชยพลิ้ว พัดปลิวโชยผ่าน แย้มเยือนถิ่นอีสาน แดนกันดารสุดแสนไกล เสียงแคนโหยแผ่วแว่วมา พื้นนาร้องครวญดินแตกระแหง ทุกผู้คนหม่นหมองสิ้นเรี่ยวแรง ดอกจานช่อบานหน้าแล้ง กลีบดอกสีแดงคงมองไม่เห็น ท้องทุ่งนานี้ขาดนา น้องนางนี้บาง เข้าสู่เมืองกรุงสวรรค์ ทิ้งทุ่งนาเปลี่ยวร้างลงกลางคัน มุ่งไปด้วยจิตใฝ่ฝัน หาเงินหางานเลี้ยงกาย ท้องทุ่งนานี้ขาดนาง น้องนางนี้บางเข้าสู่เมืองกรุงสวรรค์ ทิ้งทุ่งนาเปลี่ยวร้างลงกลางคัน มุ่งไปด้วยจิตใฝ่ฝัน หาเงินหางานเลี้ยงกาย เฝ้ารอคอยน้องจน2 ปีกว่า ย่างเข้าเดือนเมษา งานสงกรานต์เคยสัญญา คอยแล้วเงียบหายสูญไปดังสายลมพา หรือลืมสิ้นแล้วบ้านนา ลืมดอกจานเสียงแคน วอนวอนฝากสายลมโชยผ่าน ด้วยจิตอธิษฐาน โปรดได้สงสารและเมตตา กระหน่ำเมฆฝนฝูงคนกลับคืนบ้านนา อีสานกันดารหนักหนา ลมเอ๋ยช่วยพาความสุขมาเยือน ดอกจันของคาราบาวนะครับ บานเฉพาะหน้าแล้งนะครับ กลีบดอกสีแดงยังมองไม่ ช่างมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละอองท้องถิ่น อยากกลับไปแนบซบไอดิน บ้านรำพึงคิดถึงเสมอ อัสดงอาทิตย์กล่าวรา คืบคลานมาคือคิดถึงเธอ คืนเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ บ้าน ลำพึงคิดถึงไม่สาง กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรันไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝันถึงวันลุ่งรางจะแบกไปถมความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนลื่นลม ผ่านผุพังเซสังสุดโทม จะกลับไปเอาใจซ่อมแซม กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรันไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝันถึงวันลุ่งรางจะแบกไปถมความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนลื่นลม ผ่านผุพังเซสังสุดโทม จะกลับไปเอาใจซ่อมแซม พงเทพกระดลชำนาญนะครับ ฉันไม่ อยากกล่าวคำว่าอำลา ฉันใช่มาโอดควรหรือชวนให้ลุ่มหลง เพียงลมลมที่ผ่านเลยก็เลยไป เหมือนน้ำหลากล่องลงไม่คืนหลัง น้ำก็ยังชุ่มเย็นเป็นสายน้ำไม่เคยขาด ไม่ไหลคืนคือความจริง แม้นไม่มีพยานคำมันหรือสัญญา อย่ารอเวลาที่ล่วงเลยร่างกายจะล่วงโรย จงโบกโบยโผบินแม้เหน็บหนาวใช่ว่าเราจะจากกันนิรันดร์ไป แม้นไม่มีพยานคำมันหรือสัญญา อย่ารอเวลาที่ล่วงเลยร่างกายจะล่วงโรย จงโบกโบยโผบินแม้เหน็บหนาวใช่ว่าเราจะจากกันนิรันดร์ไป จงโบกโบยโผบินแม้เหน็บหนาวใช่ว่าเราจะจากกันนิรันดร์ไป ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองมองอยู่ แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้ายหรือบ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิต ความหวังตั้งต่อ เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้ส่ำใด บ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจสิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจขุ่นมัว บ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืม ก็น้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญ ถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ ยื้อเอาไว้ส่ำใด บ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจสิขา ความเยือกเย็นกลืนใจขุ่นมัว บ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพัง ฝืนอยู่ต่อไปด้วยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืม ก็น้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญ ถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ ออกเดินทางไปตั้งไกลแสนไกล เจอผู้คนมากมายหลายหลาก อยู่แค่เพียงค่ำวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกล ถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไหร่เรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ล้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องในไม่หวั่น พักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไหร่ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงค ลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไหร่เรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพังมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไหร่ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน วสันต์นะครับ บทเพลงก่อนลา